มา
พอจะถ่ายแล้วก็มีปัญหาตลอด
โอ
เอ้ อ
คือเมื่อกี้ก็เงียบมากเลย
เออ
พี่เข้ามาพอดีโอ้รถรถใหม่สวยจังเลยอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
โอเคครับ ก็เอ่อ อยากจะสรุปครับผม
ว่า
อ่า Under Armour Phantom ทู
ครับ
คือเราสรุปจากการเขียนไปใช่ไหมรู้สึกว่าอ่ะมาพูดสรุปหน่อยก็ดีนะครับ
อืม
กับเจ้าคู่ Phantom ทู ก็คือคู่นี้มองเห็นไหมเนี่ย โอ้โหขาวมากเลยตัดกับผมแบบ คือตัดกับผมมากเลย
นี่คือลายท็อปสุดของ Under Armour นะ
อ่าใช่
ซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าดูสไตล์แบบบาสบาส
เออลองลองสไตล์มันแบบว่าไม่ใช่รองเท้าวิ่งอ่ะ
ใช่ไหม อ่า
ก็เรื่องของเทคโนโลยีของเขาเนี่ย จริงๆผมเขียนแล้วนะ แต่ก็พูดคร่าวๆอีกทีหนึ่งไหม ว่าเป็นไงเนาะ
อืมอืม
upper ข้างบนเนี่ย โอ้โห ก็เอาแน่นอน
เป็นนิดนะ
ถักเลยใช่
อ่า
knit ครับผมก็คือการถักมาเลย
แต่เป็นนิดที่ค่อนข้างหนานะ
แล้วก็คือไม่ได้ให้ตัวแบบใส่ลงไปแล้วจะคลายตึงๆนิดนึง
อ่า
ก็แน่นอนเราทำมาเพื่ออยากให้เป็นเป็นรองเท้าวิ่ง จะให้คลายมากก็ไม่ได้
อืม
ก็ต้องตึงๆเพื่อให้วิ่งได้
อืม
นี่ก็คือเรื่องของ upper ถามว่าสวยไหม โคตรสวย
อืม
เนาะเรื่องของการวิ่งก็อาจจะเดี๋ยวพูดกันอีกทีใช่ไหมการร้อยเชือกนะครับ
อืม
เป็นแบบเป็นแบบเอาเชือกมาร้อยเชือก
อ่าดึงเข้าหากัน
อ่า ดึงเข้าหากันค่อนข้างดี
อ่า
แล้วก็เชือกที่มัดไปเนี่ย ผมก็ไม่เจอปัญหาการหลุดของเชือกนะ
อืม
ผมใช้นะครับในการไปทำงานบ่อยมาก เพราะผมคิดว่ามันสวย
เออ
แต่ใช้ในการวิ่งเนี่ย ผมคิดว่าผมใช้ไปนะ น่าจะประมาณแค่หกสิบโลไม่เกิน
อ่า
น่าจะแค่นี้แหละ แต่แต่เยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบใช้แบบหวงอะแต่ใช้เดินเนี่ยเยอะแน่นอน
อืม
ใช้ทำงานอะตลอด
อืม แล้วเป็นไงคุณชอบไม่ชอบอะไร
ความฟิตของมันน่ะ คือเมื่อเมื่อเป็นรองเท้าวิ่งอะมันโอเคพอดี แต่ผมดันไม่ใช้วิ่ง เพราะผมดันไปใช้ในการใส่ล้อว่างั้นเถอะ
อืม อืม
ทำให้รู้สึกว่ามันมันอาจจะคือมันพอมันเป็นความฟิตของรองเท้าวิ่งปุ๊บอะมันอาจจะฟิตไปนิดนึงสำหรับรองเท้าใส่ธรรมดา
อืม
คือมันมันก็ถูกของมันแหละอ่ะก็ถูกของมันแหละอ่าแต่หน้าตามันผมผมชอบไง
อ่า
เลยถนอมไปอ่าสิ่งที่โฆษณามาก็คือ ความรู้สึกเหมือนใส่ถุงเท้าสามร้อยหกสิบองศา
อ่า
อันนี้คือที่เขาพูดมา
เหมือนไหมล่ะทีนี้ใส่ไปแล้ว
สามร้อยหกสิบองศาตรงไหน ตรงนี้ครับ ขอบรอบข้อเท้าเนี่ยครับ เนี่ยคือสามร้อยหกสิบองศา
อืม
เออ ก็มันก็เป็นแบบว่าเป็นสไตล์ยืดๆอะสไตล์ยืดๆแบบเนี้ยรอบทั้งหมดเลย
อืม ก็เหมือนรองเท้าวิ่งสมัยใหม่ทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ผมน่ะกลับมองว่าต้องใส่ถุงเท้าครับ
เพราะว่าด้วยความแข็งของมัน
เพราะว่า มันแข็งเออ
อ่าเข้าใจ
ผมว่ามันแข็ง คือ ตัวอื่นนะสบายกว่านี้
อืม
ที่ที่ออกมาสไตล์เนี้ยผมว่าตัวนี้แข็ง คือความรู้สึกเหมือนลงเหมือนถุงเท้า มันก็ต้องเป็นถุงเท้าที่แข็งมากอะถ้ากดความรู้สึกแบบนี้นะ
อืม
นี่ก็น่าจะเป็นข้อที่ไม่ชอบแล้วกัน คือต้องเข้าใจว่าสมัยนี้รองเท้าวิ่งเนี่ย เอ่อตัวนี้ สามร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับ
โอ้ถือว่าค่อนข้างหนักเลยนะ
หนักสิ
เออในไซส์เก้ายู
หนักไหมสามร้อยยี่สิบห้ากรัม
เอส ใช่ไหม
ใช่
โอ้หนักหนัก
หนักอยู่นะหนักอยู่นะ
หนักอยู่ แล้วราคาเป็นยังไง
ราคาแพง
<laughs> เท่าไหร่
ห้าพันเจ็ด
โอ้แต่ก็ถ้าเทียบกับตัว top top ของค่ายอื่นก็ยังถือว่าถูกนะ
ใช่ครับ
เออบวกกับเทคโนโลยีที่มันมาเนี่ยก็คือตัวบลูทูธใช่ไหมซึ่งเป็นจุด
ถูกต้อง
จุดขายของเขาเลย
จุดขายของรองเท้า Under Armour เนี่ยในในซีรีส์รองเท้าวิ่งนะ
เออ
ไม่ใช่รองเท้าแบบใส่เที่ยวนะ
ครับ
อ่ะจุดขายของ Under Armour ไม่ว่าจะเป็นตัวเอ่อ Phantom ทู หรือว่า Velocity ที่เราเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับ
อ่า
มี Map My Run
อืมเป็นแอปพลิเคชัน
ก็คือ แอปพลิเคชันของทางด้าน Under Armour คุณไปดาวน์โหลดปุ๊บ
อืม
มันก็เชื่อมต่อกับรองเท้าโดยตรงเลย
อืม
แต่ว่าเราต้องพกโทรศัพท์ไปด้วยในการวิ่ง แล้วมันก็จะจับ speed จับอะไรไปว่างั้นเถอะ ความแม่นยำก็ได้ได้ระดับความแม่นยำของ จี พี เอส โทรศัพท์
อ่าโอเค
ถ้าเกิดจี พี เอส โทรศัพท์คุณไม่ดีมันก็ไม่แม่น
อ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะยังต้องพัฒนาไหม
อืม คือมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะอาจารย์
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการความแม่นยำ คุณก็ต้องซื้อนาฬิกา จี พี เอส
อ่า
อ่ะคุณจะซื้ออะไรอ่ะ Garmin คุณจะซื้อ Suunto คุณจะซื้อซื้ออะไร เออ
อ่าอ่า
มันต้องซื้อ แต่ตัวนี้คุณโทรศัพท์มีอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องซื้ออะไร
อ่า อ่า
เชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็วิ่งไป เพราะฉะนั้นความแม่นยำแน่นอนคนละคนละเรื่อง
อืมแต่ปัญหาหนึ่งที่ผมอยากจะ
อ่า
feedback นิดหนึ่ง
อืม
เนื่องจากผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเป็นคนใช้โทรศัพท์รุ่นเก่า
ครับ
ผมจะมีปัญหามากในการเชื่อมต่อบลูทูธ
อืม
กับรองเท้าซึ่งเจ้า Velocity สาม ตัวเนี้ยผมพยายามที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ผมแล้วมีปัญหาคือ
อืม อืม
มัน detect แต่ว่าพอ
อืม
detect แล้วเหมือนเกิดปัญหาซึ่งทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นที่โทรศัพท์ผมก็ได้ซึ่งมันเป็นรุ่นเก่าไงฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้โทรศัพท์เก่าๆหน่อยเนี่ยอาจจะต้องลุ้นว่า
อืม อ่า
connect ได้หรือเปล่านะแต่ในโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ใช่ ครับ
เออตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยากจะ feedback ไปนิดนึงเนาะเออ
อืมอืม ซึ่งก็แน่นอนอะนะ แอป แอปฟรี
อืม
กับนาฬิกา จี พี เอส ที่ซื้อเอาอะ มันก็โหคนละเรื่องอะ เอออันนี้แถมมากับรองเท้าไงก็อ่ะ
อ่าใช่ อ่า
ก็อ่ะ ก็ดีกว่าไม่มี
เออ
ก็ว่ากันไปนะครับ เอ่อ เรื่องที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแน่นอนพื้น HOVR
อืม
ก็หลักๆก็คือนุ่มแล้วก็ energy return ก็คือแบบว่าประหยัดพลังงาน ทุกคนก็พูดอย่างนี้หมดทุกค่ายทุกค่าย
อ้าว แล้วเทียบกับค่ายอื่นแล้วรู้สึกอย่างนั้นไหม
ผมรู้สึกว่ามันนุ่มนะ แต่เรื่องของ
อืม
energy return อะไรเงี้ยผมก็ตอบไม่ได้เลย เพราะว่าเพราะว่าผมไม่สามารถเอาไปวิ่งเร็วๆกับมันได้ คือผมมองว่ามันเป็นเพียงแค่การวิ่งแบบ
พอ
jog jog
อืม
อ่า jog jog อะไรอย่างเงี้ย วิ่งเร็วได้ไหมก็ได้แหละ แต่พอวิ่งเร็วปุ๊บเหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามันหนัก
มันค่อนข้างจะหน่วงขาว่างั้นเถอะเออ
ใช่ สามร้อยยี่สิบห้ากรัมอ่ะ
แล้วผมคิดว่าการระบายอากาศเนี่ยอาจจะ แน่นนิดนึงเพราะว่ามันเป็น
ใช่
knit ที่แน่นมาก
แน่นครับ ค่อนข้างแน่นพอสมควร
ซึ่งไอ้ความแน่นเนี่ยมันก็มีส่วนได้ส่วนเสียคือความทนทานมันอาจจะดีกว่าเจ้าอื่นแต่ว่าเรื่องการระบายอากาศก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่จะต้องแบบพิจารณาหน่อย
อืมอืม ใช่ครับผม
อ่า
แต่แน่นอนข้อดีมี
อ่ายังไงบ้าง
มันสวยมาก
<laughs>
<laughs> ข้อดีคือมันสวยมาก
อ่า
นี่คือข้อดีที่ต้องยอมรับเลยนะครับเนาะแล้วก็โอ้โหการออกแบบดูด้านในอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สวยอ่ะ
อืม
ดูดีมาก
คือมี detail มีรายละเอียด
ใช่
อ่าใช้ได้
ก็ สำหรับคนที่มองหารองเท้าจ๊อกจ๊อกใส่คู่เดียวกันกับที่ไปทำงานเลย
อืม
ใส่ทำทุกอย่าง
อืม
ผมว่าเนี่ยคือตัวที่
work อง work out อะไรได้หมด
ใช่
อืม
ผมว่าคู่นี้ก็ทำได้ เพราะมันสวย
แต่ถ้าไม่อยากจะใช้จ่ายเงินเยอะขนาดนั้นผมก็เชียร์ Velocity สาม อยู่นะ
อ่า
ผมมองว่าถ้าเนี้ยรองเท้าวิ่งสายวิ่งดีเลยใช้ได้ใช้ได้อ่าใช้ได้
ผมว่าตัวนี้วิ่งดี อ่า ตัวนี้วิ่งดี
เออ
เป็นสไตล์ tempo สไตล์แบบวิ่งยาวๆวิ่งสบายๆ
ใช่ อืม
อันนี้โอเค
ถือว่ามีพัฒนาการนะครับตัวนี้
อืม อืม
เออแต่ว่าในราคานี้ก็ยังมีตัวเลือกอีกหลายอย่างที่อยู่ในตลาดเหมือนกันนะคู่แข่งก็เยอะอยู่ก็ต้องไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ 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 ครับผมก็นั่นแหละครับ
อ่า
นี่ก็คือเอ่ออะไรนะ Under Armour ชื่ออะไรนะ Phantom ทู
Phantom ทู
HOVR Phantom ทู
อ่า
นะครับอ่ะทาง Where to Run ก็ขออนุญาตบอกว่าคู่นี้เนี่ย มีไว้ใส่จ๊อกจ๊อกโอเค แต่มีไว้ใส่รอดีกว่า <laughs> ก็มันดูดีไง
<laughs> เออก็จริงอ่ะเออ
อ่า ก็จริงๆ มันอย่างนี้จริงๆ
อืม
นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ดูที่ Under Armour นะครับ ก็ราคาตอนนี้จะมีลดหลั่นกันไปว่ากันไป
อืม
นะครับ ก็ยังไงก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ Under Armour ส่งมานะครับ แม่ส่งมาเนี่ยคราวหลังเอาเสื้อผ้ามาด้วยเลยให้มันจบๆ เพราะว่ามันสวยมากไง
เออ
อ่านะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโอเค เริ่มฝนกำลังจะตกนะฮะมืดครึ้มมาเลยนะครับ ไม่รู้มองเห็นผมหรือเปล่าเนี่ยเออทุกคน
เห็นเห็นเห็น
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ จบแล้วครับผมเอาไว้เจอกันวิดีโอหน้า